สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ อากาศร้อนมากเลยครับคุณแม่จ๋าปันก็ต้องพาคุณยายเดินลงมานะครับ เพราะว่าข้างบนไม่มีร่มนะครับ เป็นไม้ที่มันยังไม่ออกใบนะครับแม่ดูครับเป็นผลิใบนะครับฤดูสปริงนะครับผมใบไม้ผลินะครับ เลยไม่มีร่มนะครับผม เวลารับแขกเสร็จปันก็ต้องอาพา พาคุณยายลงมาที่นี่นะครับผมเพื่อมาใส่น้ำมารดน้ำนะครับ แล้วก็รอรอบต่อไปนะครับ เพราะว่าแขกก็ไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวว่าลงมาครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสัก สามสิบนาทีเหมือนกันนะครับ ถ้ามีคิวใกล้เข้ามา เราก็จะพาคุณยายอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ วันนี้นะครับคุณยายจะไปเป็นสะพานบุญให้น้องรุ่งเรืองนะครับ คุณแม่จ๋านะครับยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องรุ่งเรืองด้วยนะครับผมนะครับกับผลไม้สามสิบตะกร้านะครับ ตอนนี้ก็มีจองเข้ามาแล้วนะครับสี่ตะกร้านะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบหกตะกร้านะครับ คุณแม่ คุณแม่ท่านไหนอยากจะจับจองหรือว่าจะเข้าไปคอมเมนต์ที่ไลฟ์สดเลยนะครับผมนะครับ คืนนี้ควันโก้จะไปหาน้องรุ่งเรืองนะครับสะพานบุญคุณยายบุญมีนะครับ รับเป็นสะพานบุญให้น้องนะครับ ผมให้น้องได้กินได้ทานนะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่าจะมีแม่ๆตามเข้าไปเป็นกำลังใจให้บ้างนะครับกราบขอบพระคุณครับ